ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆมาปลูกอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเอียงเม็ดเอาค่ะนี่ นี่ค่ะ มันเริ่ม แตกแล้วค่ะอันนี้ เอาเม็ดมันตะแคงไว้เอา นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอา ดิน ที่หมักไว้นะคะเป็นดินใบไม้นะคะ ที่หมักไว้นะ เดี๋ยวค่อยเอามาโรยกัน เพราะว่าดินอันนี้จะเหนียวมากเลย นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ปลูกคราวที่แล้วมันก็โตแล้วค่ะ มันโตแล้วจะเอาให้คนอื่นไป นี่ค่ะ เอาไว้มันแตกได้ที่แล้วค่อยย้ายกระถางใหม่ 3 เม็ดค่ะ เอาไว้ค่อยมาตามผลงานนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ